จะพาท่านผู้ชม พบกับนางเอกในตาสลีน้องปอยลูกท่าเรือร้านสาวใหญ่แก้ว รับฟังเสียงร้องก่อนเห็นตัวเป็นๆครับ
ยามนี้เธอนอน หัวใจ ร้าวร้อนหรือเปล่า โท คงทั้งซึม ทั้งเศร้า
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกันด้วยครับพี่น้อง
เฝ้า ตรมให้เบา สวงอยู
กราบขอบคุณนะครับ
่ เมื่อเธอฝากใจ ฉันมีเยื่อใย เอ็นดู แต่ว่า ถ้าชาย เพียงครู่ รังรอเพื่อดูใจ กัน ถ้าร้อนอารมณ์ พวงลมตรมเสียก่อนโทชายนะชายแสนงอนไม่ฟังยิ่งวอน หรือนั้น ผู้ชายอะไร น้อยใจก็เหมือน
เช็ค
ไป พลันไม่ยอมไม่ยิง จำนาน ยิงจึงอัดอัน ตันใจ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อยามซบหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอน กระซิบบ้างไหม ได้ฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญพี่ไร เสียงกระซิบ
พบกับพระเอกที่ชอบตกิเป็นข่าว
กระส บเผยใจ สวาดอะไร
พระเอกน้องเอสเพชรดารา
ท่วมท้น อาวรณ์ กระซิบ เบาๆหัวใจสองเราเคล้ามัน ฉันเองรักเธอเหมือนกัน เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน
สวยซะด้วย
หลับตาไม่ ลงพะวง แต่เธอ ยามนอน คร่ำครวญในหวน อาว น หัวใจมันอ่อน อิงเธอ
เสียงปรบมือ
ขอบคุณนะคะ
ทั้งลิเกทั้งคนดู
แม่นาง
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
ข้าไม่เคยพบหน้าเจ้ามาก่อน นี่มันตำหนักส่วนพระองค์ของข้า เจ้าเป็นใครและเข้ามาได้ยังไง เจ้ารู้หรือเปล่า ที่นี่ไม่มีใครเข้ามาเลยนะ
ขอเดชะเพคะ หม่อมฉันให้นามว่าทิราวัน หม่อมฉันเป็นหลานสาวของพ่อปุ๋ยมินทรา แห่งแผ่นดินสารวินนครเพคะ
หลานพ่อปู่มินทา เอ๊ะ ทิราวัน แล้วเจ้าเข้ามาหาข้า ถึงในตำหนัก มีเรื่องอะไร
ที่หม่อมฉันมาหาพระองค์ท่านในวันนี้ หม่อมฉันทิราวันมีเรื่องเดือดร้อน อยากจะให้พระองค์ท่าน ไปช่วยเหลือหม่อมฉันได้ไหมเพคะ
จะให้ข้าไปช่วย ข้านะช่วยได้อยู่แล้ว แต่ว่าเจ้า จะให้สิ่งไหนเป็นสิ่งตอบแทนแก่ข้าล่ะ
พระองค์ท่านต้องการสิ่งใด หม่อมฉันมอบให้ได้ทุกอย่าง เว้นไว้แค่ดาวกับเดือนเท่านั้นที่หม่อมฉันให้ไม่ได้ แม้แต่ชีวิตของหม่อมฉันที่ราวันคนนี้ หม่อมฉันก็ให้ได้เพคะ
ข้าไม่ต้องการชีวิตเจ้าหรอก แต่ว่าข้ารับปากกับเจ้า ว่าข้าจะไปช่วยเจ้า แต่ว่าคืนนี้เจ้าอยู่กับข้าที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งจากข้าไปไหนเลย
ไม่ได้หรอกเพคะพระองค์ท่าน
ที่เรา